สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะ ก็บ่ไปไสแล้วพี่น้องก็อยู่หม่องเฮ็ดดินปลูกผมคือเก่านะครับ อยู่ที่บริเวณดินปลูกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มาพูดกันพี่น้องเนาะเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ เรา น่าจะมีคนคิดเหมือนผมนะครับ คือเมื่อก่อนนี่ทหารจะซื้ออาวุธอะไรก็แล้วแต่นี่ เราก็จะเกิดตั้งคำถามหลายๆอย่างนะครับ ว่า ซื้อไปเฮ็ดอีหยังนะครับ สมัยทุกวันทุกวันนี้นี่เขาไม่สู้รบกันแล้วนะครับ อ่าหรือว่าจะซื้อมาจัดงานวันเด็กหรือเปล่านะครับ มันจะเกิดคำถามอะไรมากมายที่สังคม ตั้งข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนะครับ แต่ ทหารยังอยากได้อาวุธ สมัยก่อนเราก็จะบ่นกันลักษณะนี้นะครับ อ่าคือเฮามองบ่เห็นอนาคตนะครับพี่น้องเฮาก็เลยบ่นมันก็ แม่นครับ มันเป็นธรรมดาที่ว่าคนเฮานะครับ ไม่ชอบไม่ไม่ชอบมองอะไรไปข้างหน้านะครับ ปกติ เราจะชอบมองอยู่ที่ว่า มื้อนี้ มื้ออื่นประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้มองเราไม่ได้คิดไปข้างหน้า แต่ทุกวันนี้นี่มันเกิดเหตุสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชานี่นะครับ มันทำให้ มาคิดนะครับว่าโอ้สมัยก่อนนี่เฮาก็เคยจ่มเคยว่าอยู่นะครับว่าเขาสิซื้ออาวุธไปเฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดี้ยสิไปรบกับไผนะครับ เฮาก็บ่คิดพี่น้องว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรนะครับ จะกล้ามาสู้รบกับเรานะครับเราก็ไม่คิดจริงๆนะครับว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ คือเกิดมานี่นะครับ เกิดมานี่ยังบ่เคยเห็นนะครับ ไทยกับเขมรหรือว่าไทยจะรบกับใครนี่ที่หนักขนาดนี้นะพี่น้องครั้งแรกนะในชีวิตนะ ที่เห็นนะครับ ปกติก็เคยได้เห็นแต่ข่าวนะครับ เห็นแต่ข่าวแล้วว่าประเทศอื่นเขายิงกัน แต่ปีนี้นี่มันมาเกิดที่บ้านเฮาเลยนะครับ เฮาได้เห็นเลย นะครับ เมื่อก่อนเราก็บ่นไปนะครับว่าโอ้ยจักสิซื้อไปอิหยังกะด้อกะเดี้ยซื้อมาก็บ่ได้ไปยิงกับไผจักเที่ยซื้อมาก็แค่ซ้อมรบธรรมดาซื้อมาก็จัดแค่งานวันเด็กให้เด็กน้อยขึ้นไปนั่ง นะครับมาคิดดูอีกทีพี่น้อง ผมก็ได้เชื่อในว่านะครับ เชื่อว่า ทหารนะครับ เขานี่มีทีมงานข่าวกรองนะครับ เขาเขาเขาน่าจะมีทีมงานข่าวกรอง มีทีมข่าว ข่าวกรองคือสายลับนะครับ ที่เข้าไปอยู่ในประเทศนั้นๆ หรือว่าไป อ่ามีการศึกษาข้อมูลประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อาจจะมีรู้ว่านะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนี่อาจสิหวังหวังหาร้ายกับเราอยู่ก็ได้ แต่ว่าเขาบ่ทันได้ แสดงตนนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นทหารอาจจะยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าใครจะ มาทำร้ายเรานะครับก็คือแค่สงสัยแม่นบ่เราแค่สงสัยแล้วทีนี้ว่าการสงสัยนี่ เราก็ต้องตระเตรียมนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าแผนที่รับมือนะครับตรงนี้นะครับก็เพื่อมาของบประมาณรัฐบาลนะครับไปซื้ออาวุธที่มันทันสมัยนะครับ เพื่อมาปกป้องประเทศนี่แหละเมื่อก่อนก็เคยบ่นให้ผมนะนะครับก็มาเล่า เอฟ ซี ฟังนะครับว่า ผมว่า เอฟ ซี หลายคนผมนี่ก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับ นี่แหละพี่น้องเวลาถ้าเขาคิดอะไรไปไกลๆนี่มันทำให้เราคิดได้เลยนะครับว่า จะเฝ้าไปบ่นให้เขานะครับจะเฝ้าไปจมนะครับบางทีทุกคนเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลในตัวแต่บางครั้งบางอย่างนี่มันบ่สามารถบอกได้เบิดนะครับ คือมันไม่สามารถบอกได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่แหละเหมือนกันนี่แหละกับทหารที่ซื้ออาวุธนะสมัยก่อนนี่ เพิ่นก็คิดอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่สามารถบอกได้เบิดซึ่งมันเป็นความลับระหว่างประเทศถ้าเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขารู้แผนการเราคือกันเราก็สิรับมือเขายาก อ่านะครับ แต่ทีนี้ว่าก็ต้องเก็บความลับไว้พี่น้องเก็บความลับไว้นะครับก็วันนี้แหละมันได้เปิดเผยแล้วแม่นบ่ล่ะ ว่าสิ่งที่อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเครื่องบินกิฟเฟนนะครับเนี่ยมันก็ได้ใช้ในภารกิจนี้นะครับ f สิบหก อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้นะครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือที่ทันเครื่องมือที่ทันสมัยอาวุธที่ทันสมัยเนี่ยนะครับ เขาก็บ่ย้านเราแต่ขนาดเขามีอยู่ปานนี้นะครับเขาก็ยังบ่ย้านเราแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากัมพูชานี่ซึ่งซึ่งเป็นประเทศที่ว่า ด้อยกว่าเราหลายพี่น้องเขาสิกล้ามาสู้รบกับเรา แถมอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเวลาเขาเดือดร้อนอะไรมานี่ประเทศไทยช่วยเหลือหมดเลย นะครับช่วยเหลือกัมพูชาหมดไม่ว่าตั้งแต่สมัยไหนถึงสมัยแล้วไหนแล้วนะครับกษัตริย์เขานี่ ถูกเนรเทศออกนอกประทุงประเทศเนี่ย ยังต้องมาพึ่งใบบุญนะ ของกษัตริย์บ้านเราเลยนะครับแต่ว่าบ่น่าเชื่อพี่น้องนะครับว่ามื้อนึงเนี่ย เขาสิกล้ามาหักหลังเราได้จั่งซี้ ขนาดประชาชนเขาพี่น้องเมื่อก่อนนี่สู้รบกันเองสมัยเขมรแดงนี่นะครับ เขาก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขา เขาก็ต้องวิ่งมาพึ่งประเทศไทยนะครับสหประชาชาตินี่ก็ให้ประเทศไทยตั้งศูนย์อพยพนะครับดูแลประชาชนพวกนี้ ก็เอางบประมาณของเราส่วนหนึ่งนะพี่น้อง ไปดูแลนะครับไปดูแลเพื่อนบ้าน เหมือนอย่างเขานี่แหละนะครับเนี่ยเขาไม่คิดถึงบุญคุณเราเลยนะครับเวลาเขาเจ็บป่วย เวลาเขาเจ็บป่วยเขาก็มารักษาอยู่บ้านเฮาพี่น้องข้ามฝั่งมารักษาอยู่แถวชายแดนโรงพยาบาลใกล้ๆนะครับหรือว่าถ้ามีคนมีเงินหน่อยเขาก็ส่งตัวมาโรงพยาบาลใหญ่ๆที่ทันสมัยในกรุงเทพนะครับ เด็ก แถวนั้นของกัมพูชานะพี่น้อง กลับมาเรียนมันเรียนหนังสืออยู่ประเทศไทยรัฐบาลไทยก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับด้วยหลักมนุษยธรรม อาหารกลางบอกกลางวัน นมต่างๆ เขาก็ได้รับคือจั่งเด็กน้อยไทยนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถเนรคุณเราได้ขนาดนี้นะครับ เขมรนี่มันไว้ใจบ่ได้อีหลีนะครับ มันไว้ใจไม่ได้ มันเป็นหอกข้างแคร่เลยนะครับ นี่แหละถ้าสมัยนั้นถ้ารัฐบาลบ่มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อจัดซื้ออาวุธนี่ผมก็ว่าน่าหนักใจเลยพี่น้องนะครับ ว่าเฮาสิรับมืออันพวกก่อการร้ายพวกที่หวังบ่ดีกับเฮาจั่งซี้ได้อีกจั่งใดนะครับ ต่อไปนี่ผมก็เชื่อนะครับว่า ทหารนี่จะขอซื้ออาวุธอะไรเนี่ยนะครับเพิ่นสิได้รับการอนุมัติได้ง่ายเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับว่ามันมีคนที่จ้องจะทำลายเราอยู่นะครับ มันอาจจะมีคนที่สนับสนุนเขมรอยู่แต่ยังไม่เปิดหน้าเฉยๆนะครับอ่าเขาอาจจะมีข่าวกรองนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันบ่สามารถที่เปิดเผยกันนั้นได้อยู่นะครับ แต่ก็อย่างว่าพี่น้องเมื่อเขาของงบประมาณมาต่อไปนี่นะครับ ผมว่าจั่งใดก็ต้องอนุมัติล่ะครับ เราได้เห็นแล้วครับว่าถ้าเราไม่มีอาวุธที่ทันสมัยป่านนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ประชาชนนะครับของไทบ้านเฮานะครับสิอยู่จั่งใดนะครับ ขนาดนี้ขนาดเรามีขนาดนี้ก็ยังมีการเสียชีวิตแล้วก็บ้านเรือนราษฎรนะครับก็พังนะครับ เสียหายหลายนะครับ เพราะว่าเขานี่ไร้ซึ่งความมีน้ำใจไร้ซึ่งหลักมนุษยธรรม เป็นประเทศที่บ่พัฒนาด้านจิตใจบ่พัฒนาอิหยังต่างๆเลยนะครับ มันจะใช้คำว่าจิตใจคนป่าก็ไม่ได้ครับพี่น้อง จิตใจนี่มันมันยังไงมันมันเลวร้ายมากนะครับ สิ่งที่เขาทำนะครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ